เออย่บเบรกไว้เด้อโอ้สบายดีสบายดีตอนคำเด้อทุกคนมือนี้เฮาสิพาทุกคนไปแจกบัคข้าวโพดเนาะเฮาสิไปแจกกับน้องเดชนะคะสวัสดีค่ะโอ้คือว่าสาแถวบังหลาคือมาเสาแจกค่ะแต่ต้องใจอยากไปหลินแหงแสิอันนี้ฝ้าเด้อเออเฮาสิพากันไปแจกบัคข้าวโพดเนาะ ของประเพงพอดีว่ามีเอฟซีเราหมาห <desserts> นึ่งพันบาทพี่้องแจกให้เศร้าบ้านตามบ้านนี่แหละเนาะเย็นบอบนาวสิ เดียวมาจังไหนุันจะเอาเองินกระโทงค่อยดึงลุกรถค่อยๆๆค่อยค่อยค่อยเจาให้ยี่กค์โดดแกบนเีน้ยมือนี้เปลี่ยนคนเด้อมือนี้เปลี่ยนคนเด้ออ,อบังคำเออเอาทองสีบกขาดนะครับเออเคมาเอาสิมากับน้องฝ้าวิธี เจกมะขา отр, ่าโพดเนาะสบายดีอีมเมทาเอามะข่าโพดมาไฮเอามะขามา่ขาโพดมาแจกกระโขดมาแจกเป็นข้าวแรงหร,ร,งหอรือบ่สบายดีเด้อกระปุกไข่บระเด็นกระจูงกระปุกไข่กระเด็นต้มเบอร์ล้โบไข่เยอะอยูอย่เยอะนี่เด้ออันนี้มีเอฟซีชื่อหาเอามาหลอกไข่ต้มเออเขาบอกกระใจกละลายเด้อรับให้รวยเด้อ สาธิาตุภูตธาภโชคธาภุชื่อหัตเจชาตุใช่สมหวัไปก่อนอีกไหมครับไปหาเหลอกบ้านก่อนปลงมาหะคุณายอ่อยพี่น้องมาแจกแต่ถึงลงถุเจ้าอย่าโดดเฮ้ยค่ะตัวเสียนอันนี้เฮือนไม่ใหญ่น้องบีเลยพี่น้องมาโอ้ยคือเงียบแค่พอพดมาขายโคตดำงโอเนาะ เอาข้าวโพดมาแจกอยูไปเถอะเอ้าเออมีเอ็มซีซื้อไห้โอซี่นี่ก็มีเนาะโลธงแม่โอ้ยขอบใจเลยเลยไปแฝดเดยวพี่น้องกลับมานี่จ้าเอามาข้าวโพดมาแจกสบายดีครับจ้าแค่นั้นเราอยู่เฮือนแล้วคุณเลี้ยพี่น้องแต่ส่วนอื่นเราไมาเอาอยู่นี่ขอบใจเจ้าไปะปซะ อ,อันนี้ไม่ได้ให้มาซื้อนะเนี่ยจ้างมานะเนี่ยโอ้ยคือคุณไปอยู่ชงแท้ยิม้มใเาพี่อเรามาอยู่เทิาเหือนแล้วนั่งลงโทษมาให้ม่เทาไว้ต้มเรียกว่าซิปิงก็ได้เด้อเออเออเฮ้ยเฮยเฮ้เฮยเฮยเฮ้้ยเฮ้เฮ้อ้ยเฮ้้ย้ยเยเฮ้เยเ้ยเฮ้เ โดยแม่ฝะไก่สนด้วยมันยิ้มปะ่ะปเราไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะคุณหละไปอีกคุ้มหนึ่งสองคุ้มก็คือไก่ชิเบิร์ต <c oughs> พอเขาหายนละทงด้เขาบบได้หายลายยังมันบวกคู่กันเนาะคันว่าว่าเรื่องการแจกนี่คนกันยังได้ลายอยู่แล,แล้วแต่ว่าเขาก็บแบ่งหายดียแบ่งกัน เป็นบ้านห้างพี่น้องเนาะงคอมเมนต่อกันนี่ยังว่าปาทักติ่วกระลังฟงพี่น้องบึ้งไปเอาเลี้ยวๆจ้ะเออบางคำหูจักเงินภายในหูเทาในบ้านในผ้าเอื้อยไปรถเออเข่าหูจักวดแจกนี่พี่น้องเพื่อนไม่เทาอ้อยเพื่อนว่าเพื่อนไม่เทาเขียวเออนไปอีกไปลรอรอ บ้านกับบ้านห้างพอได้มาหล่อเจ๋สักตะโดนมาเด้อนี่เนาะบ้านเรื่องกบบประมาณนี้ทุกคนอันนี้ชีเป็นทั้งหัวบ้านเด้อทุกคนบ้านประมาณเท่าเขียวอยู่บ้นน้องไปเงื่อนันเด็ดซ้ำก่อนละเออจอด่นี่แหละเออชีลงไปเถอะ เราจะแย่งมาเออบอไดมาเผื่ออีกทงหนึ่งไปเงานล้างฝุ่นเนาะง่นบีมเนาะมาเอยมันบวการาดโดกมันหดโบ,บาห่าวสามอวจับายดียิ้มให้เราเอามาะโพดมาแจก มาขาโพดมาใหต้มจ้าใหปีงนี่คุณป้าคนละถงจ้าโดยป้าฝ้ามารือ่ย to hey, honey, honey. Right ันมาอันนี้คือสูตรบานเลยพี่น <tech> ้องน้หัวบานนะสูตรอยู่แต่เงินอันไม่เถาแฝดซ้ำนี่แหละกระเบิดแล้วแล้วก็ทางเ้นนี้ก็คือออกหน้าเฮาได้คือกันเนาะออกเป็นอีกก็หอดเทียงเทิงกึกบบอนเบากีมาปลูกมันบอนคนมาจกน้องขนาะ งัวพัวมาลักมาโขกสบัยดีเอามาข่โพดมาแจกเลยโดยป่า่องบ่งงัวกำลังทำเลยก็เมื่อรักเมื่อโขกเนาะซมีน่นนเริ่มแหละมัสิบแบิแปรลัดหลดมะข่โพดคอยจอดมาอยู่กลางทาง ได้กระทังอะไอย่างเงี้ยมุดแดงบอกทังหมักเล่นง้อกิ่นเบิร์ดเลยโอ้ยมาซื้อข้าวโพดนี่ไว้ไวนี่ข้าวโพดทงละสาวบาททงละชาวบาทชามทงหาชีพจ้ะชีทงหาชีพกุ้งได้บอกโอ้โหคือจะมาอยากได้ถือแทนเออทงมันโพยแท้ อันนี้เอามาแจกจ้าบ้านละหนึ่งถุงเอามือปิ้งก็ได้เคนี่มีเอฟซีเมาส์เลวเนาะเอามาแจกให้ยาวร้าบาทบานละถุงบ้านละถุงถุงบาทละถุงบอกจ้าอย่ามันบอกขู่กันคันอยากได้ร้ายเราไปซื้ออยู่สวนเดียรยังอยู่ยังบอหมากละวหาบาทชิบบาทหมากละวหาบาทชิบบาทไปซื้ออยู่สวนหมากหาบาทก็ไ่ได้หมากหาบาทแล้วคันซื้อเป็นกระสอบกระซี่ห้เลยสมมุิซื้อเศร้าบาทมันกระซีเบิร์นนั่นแล้วแต่ว่ามันออกทงมันขาดอันนะทงมันพ่ายกระซี่มีสามเสียง ขอบใจหญ่ไรเด้อร้อยเด้อจ้าป้าหามอยู่ไปเนแค่ไม้แถวเคียวแล้วอยู่อยู่บ่ไม่ถ่าห้องเลยค่ะถ่ายแล้วไม่ถ่าห้องไปให้เราเร็วยู่ยูเสลิงเข้ากับสี่ห้าโหลดตามนี่นะได้ก็ได้ยูบาทนี่อ้ายนะนะโอ้ยบ้านไม้แถวเคียวหมองมีคือมาดกแท่นี่นะป๊อดทูให้มันใหญ่เวอร์นี่เนาะซัมสิกินซุกรถพี่น้องหมองมีดกแทดกว่าป้าหามเปิดเปิด เปิดยังไงเปิดได้ไหมเด้อ,อเคปเปียกาปลาไม่ใช่ลายเขาปะจ๊ะเออเราดูเราอยู่บ่ยิ้มไม่ท้าวไม่ท้าวเคียวที่นลวงพูดุทธเราอยู่เหืนพูดเดียวอยู่ทถึงเงินบุเอามาขามผัดมาแจกจ้าเอาครดมาแจกเออแล้วว่าอเอาเขีกศไปเกโบบริบาลท้าหอดเขียดเช้า เอาไว้ต้มไว้ปิ้งเด้อปะปะหำอะเอามาข้าวโพดมาแจกนี่จ้าขอบใจ<ด>ขอบใาโเดอ้ดอกมนามเบาแม่ข้าวโพดข้ากลมเออขอบใจได้ไหลายโดยปะไปกันต่อกับวัยรุ่น ถูกนะแกนนขนห้อยมือมีพาตัดมาเน่โอ้อโหโบเห็นเจ้าไปลงตลาดเจิงถึงกบดไปแล้วตำรวบุหรีจ<ช><ช>รงไหมโซโฟมีแถวล้วก็บห้ากับบเห็นแล้วเราอยู่ออกมาพอดีเลย เลด้อจ้าเล่แบบแจกเด้อมันเด้อบริสคายเอาเอาไว้ต้มจ้ากระจาลายเดินโดยสาธุอยากมีเด้ทำจ้าทำนี่เลี้ยวเข้ามาในนี่นี่เฮ้ยยูนี่สักจะจ้าสัจ้าตัดใจเด้อจ้าจะได้ใส่ดอกคนน่ะคนไปใส่เบิร์ดวะ ไปใส่เบิร์ละลอยไม่จันแล้วไปใส่สลอยเอามาข้าวโพดมาแจกจ้าป้าเอาให้เอื้อยในถุงหนึ่งไว้เอาให้เอื้อยเราหนิจ้าข้าเจ้าบ่คอยอยู่เงินพี่น้องว่ามากเนี่ยมือแรงคำคำอยู่กับบ่มีคอยบุญคนเนาะปไปอันนี้เงินข้าเจ้าก็อยู่จุ่มกันสามสี่เลยน้องเนาะมาข้าวโพดมาให้จ้าแม่จมันจะไปใสบ่ใสบเห็ดคน แจกแบบนอกขวเลยได้บนท่านได้ดต้มได้ยังเด้นนี่เด้อหลายๆเ <c oughs> ด้อรวยแ<ส>าทาวาเอามาข้าวโพดมาแจกป้าสเมเณนดูแล้วกำลังล่างรลแบบชื่อเครื่องดูแต่อนาโรดล้างื่กเครือ ด้ยขอบใจจ้ารวยรวยจ้าธุกรวยรพูดดค้าอุ๊ยเจอเออนบ่เส่เอฟซีเดียโนบเส่เฮาหอยแยันบาปอันนี้เอฟซีเมาเด้อจ้าก็มาแจกแห้งเด้อจ้าลำล่ำรวยรวยส้าถูกใจสมพลแปงเป็นไทยผุนเด้อจ้าถูกขอบพดมาแจกขอบใจใครพอดเลยเนี้ยมาเร็วมาเร็ว หลายคนเลยกะผู้ใดนอันนี้มาขาโพดเดือามาแจกจ้าแจกป๊แมนคั้นสื่อกะใครเราอยากได้บ๊อนี่ของฟ้าดยอันนี้ของน้องเดชจ้าเมื่อคู่กันกินบ๊อดยไก่หาตีบคนละสาวบาทกินยังสิปวดเนาะนี่ค่าจ้างเนาะจ้างคนละสาวบาทแต่ว่าซุเพอร์นมาซื้อปิ่งหันข่อยคือเกาปุ๊ม น่องเอาปิ้งโอเซตะกะเลยไฮนัมคนละแก้วสั่งเลยแซงเร็วไอเด็กอะไรอย่างก็คือสรุปแล้วเนาะค่ะจ้างคนละสี่สิบบาทเดี๋ยวจะรุค้าทุกคนอย่างวันอะดีจีบอ่ะโอเคมือส่งกระโปรกันนั่ง สบายดีนี่จะมาเขาโพดลุงเอาเมือตุ่มเด้อด้วยเด็อยากเอาไปห่ายเลยน้องเก้จะแจมเขาโพดน้องเฮ็ดเอาได้เอาเออแบบนั้นและวะเฮ็ดอเป็นต่ยากเอาเมือตุ่มนน้้นแกยันเคอ่ากินเลยไม่ได้บิกกินเลยข้าวแลงนะเนาะเป็นทักโพตครับรมังคดเ าากินกินเด็ดเชื่อกันนมกินไหปนได้สางสางววางบาง่มามันนี่สางยัเมาื่อนสางนะอายคน <laughs> มันนี่สางยิ้เขาเมาหลอ,อ,อดอายอายสารจังไม่คือมีแลกชิ้นนี่มันเบิดลูกชิ้นค่ะเส่องเบิด

อันมันเป็นชีสชีชีเป็นสามท่าน uh, ั้นเอาท่านั้นนะคี่ซือวรเบิดเลยนะตไหนนะตอนหล6สหักหะบ่เดียวเล่ดี๋ย่ะก็เก๋หนี้สาบาาเจานาเอาลเบัลลังบัลลังก์จังคืหายนะเออยทำไมแก่วมัน แคมจ้าขอบคุณค่ะใจได้ลายคุ้มคุ้มซื้อหนึ่งแคมหนึ่งขอบใจค่ะกันนาเรามาซื้ออีนี้เอาค่าคือเออลมาโดนีบซื้อจะให้พีเราจคุเกไวแทำอะไนมานี่จ้คุเกไว้เหร พอดีว่าไม่เด่านี้มาละสิบบาทค่ะตีนใกล้ไม่ละหายข้ามมืดแล้วพี่น้องยังโบด้พากันปิดหานอยู่เนาะหลังจากที่เขาโพดเฮาแจกมาแล้วก็เอามาแจกอยู่หานอีกเดี๋ยวผีพอมันยังเด้อพี่นนทนะ์เนาะเรามันยังแบบสีหาทงและซนหาบ,บดได้ไปเละแล้วลผู้ได้มาหนาหานก็คือเอาหายเมื่อเลวนะ้วเนาะ ก่อนนี้ยังเลืออยูทรงทงคงไ่เถาถากับคงปารานและชุมเฮาก็จะเอาออกหายอยู่หน้าเได้เท่าสิฮาปินห่านแล้ว,วลพี่น้องเขาขายเครื่องพอกันคลิปหนาเดี๋ยวทุกคนสบายดีลมลม